สวัสดีครับ ผมนายอุเทนแก้วเถื่อน นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย รหัส 637601330 ห้องปกครอง 6303 วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องที่ทุกคนสงสัยกันมานาน ว่าคนเป็นลูกอย่างเราเนี่ย จะใช้หนี้พ่อแม่ให้หมดได้อย่างไร วันนี้ผมมี 4 วิธีจะมาบอก 1. พูดดีๆ ทำดีๆต่อท่าน เชื่อไหมครับ หลายคนพูดดีทำดีกับคนทั้งโลก เพราะเขาแคร์ความรู้สึก กลัวเขาจะโกรธ กลัวเขาจะไม่รัก กลัวมีผลกระทบต่อหน้าที่การงาน แต่กับคนที่ใกล้ตัวที่สุดอย่างพ่อแม่ จะพูดอะไร จะทำอะไร จะประชดประชันอะไรก็ทำตามใจ มีวิจัยบทหนึ่งบอกว่า การที่เรากล้าพูดกับคนใกล้ตัว เพราะคิดว่าเขาเป็น safe zone ของเรา ยังไงเขาก็รัก ยังไงเขาก็แคร์เรา จึงมีคำเปรียบเปรยที่ว่า พูดดีกับคนที่ไม่สนิท พูดไม่คิดกับคนใกล้ตัว แล้วมันเหมาะสมแล้วหรอครับ ที่เราจะทำแบบนั้นกับคนที่ดูแลเราและรักเรามาตลอดชีวิต ดังนั้นเราควรปฏิบัติต่อท่านให้ดีกว่าคนทั้งโลกไม่ดีกว่าหรอครับ ทนุถนอมท่าน อ่อนโยนต่อท่าน พูดจาไพเราะต่อท่าน พาท่านไปทานอาหารอะไรอร่อยๆ ซื้อเสื้อผ้าที่สวยๆให้ท่านใส่ เชื่อไหมครับ แค่นี้ก็ทำให้ท่านมีหัวใจที่พองโตขึ้นมาแล้วครับ ข้อ 2 องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ว่าเราจะแบกท่านไว้บนบ่าทั้งสองข้าง ปฏิบัติท่านอย่างดี ให้ข้าวให้น้ำ ต่อให้ท่านอุจจาระปัสสาวะลากบนบ่าเราถึง100 ปี ก็ไม่เชื่อว่าจะตอบแทนพระคุณท่านได้หมด ทางที่จะหมดได้ก็คือ ลูกที่จะทำให้พ่อแม่ที่ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ได้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ให้พ่อแม่ที่ตระหนี่รู้จักทำทาน ให้พ่อแม่ที่ไม่รักษาศีลกลับมารักษาศีล ให้พ่อแม่ที่ไม่ศรัทธากลับมาศรัทธาตั้งมั่น แค่นี้ก็ถือว่าเป็นลูกที่ใช้หนี้ได้หมด ลูกที่มีพ่อแม่บ้านไหนติดสุรา ยังติดการพนัน ลองพยายามไปบอกท่านนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกท่าน เพราะท่านก็คิดอยู่เสมอว่าเราเป็นลูกของท่าน ทางที่จะทำได้ก็คือลองพาท่านไปวัด ไปเจอกัลยาณมิตรที่ดี ไปฟังคำเทศน์คำสอน จากปากพระอาจารย์ ให้พระอาจารย์เป็นคนบอก แทนเรา นั่นแหละครับ จะเป็นบุญที่ติดตัวท่านตลอดไป ข้อ 3 ทำตัวเองนี่แหละครับให้ดี เพราะเราก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อกับแม่ ไม่ว่าเราจะทำบุญทำกุศล อันใดบุญกุศลนั้นที่เราทำก็จะกลับย้อนมาหาตัวท่าน นะครับไม่ว่าเราจะไปที่ไหน พ่อกับแม่ก็จะตามตัวเราไปเสมอ หลายคนสงสัย พ่อกับแม่จะตามเราไปได้ยังไง เราไปคนเดียวท่านอยู่บ้าน ลองมองกระจกดูสิครับ ไปส่องกระจกดูว่า บางคนตาเหมือนพ่อ จมูกเหมือนแม่ ไปไหนใครก็จำได้ว่าเป็นลูกบ้านไหน เราจะทำให้เป็นคนดีทำงานการช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นประโยชน์ ต่อคนอื่นมากมาย ตัวเราเองนั่นแหละครับที่เป็นเครื่องขยายเสียงเป็นลำโพงที่ป่าวประกาศคุณงามความดีของท่านให้คนอื่นได้ทราบนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตัวเรานี่แหละครับ ที่ท่านได้เลี้ยงให้เราเติบโตมาทนุถนอมบำรุงยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม เพราะฉะนั้นแล้วจะทำอะไรที่ประมาทจะทำอะไรที่ไม่ดีก็คิดไตร่ตรองถี่ถ้วน ก่อนที่จะทำนะครับ ข้อ 4สำหรับลูกคนไหนที่พ่อกับแม่ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ก็หมั่นคิดถึงท่าน ด้วยการทำบุญไปให้ท่านนะครับเพราะการคนที่จากโลกนี้ไปแล้วสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดและสิ่งสำคัญที่สุดคือบุญกุศลที่ส่งไปหาท่าน นะครับ ก็จบไปครับทั้ง4ข้อ หลายคนยังสงสัย พ่อแม่มีพระคุณกับเราขนาดนั้นเลยเหรอ บางคนพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก บางคนพ่อแม่ไม่อยากให้เกิดมาด้วยซ้ำ ไม่เห็นที่พี่บอกเลยไม่เหมือนกันเลย แต่ผมอยากให้คิดไว้ว่านะครับ แค่พ่อกับแม่เนี่ย ให้กำเนิดเรา มันก็เป็นพระคุณอันที่สุดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องพ่อแม่คนไหนจะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบหรือไม่ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอย่านึกน้อยใจครับ ความกตัญญูเป็นรากฐานของความดี ดังนั้น เราควร กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เพราะการกตัญญู จะทำให้เรา ทำสิ่งใดประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบต่อไปครับ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ